วันนี้เรามาเรียนทำโดนัทหน้าช็อกโกแลต เราก็เอาสูตรและวิธีทำมาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ
ส่วนผสมต่างๆก็มีตามนี้นะคะ แล้วเราก็จะใส่ไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็คลิกเข้าไปดูได้ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาทำส่วนผสมของของแห้งกันก่อนค่ะ ของแห้งก็จะมีแป้งขนมปังตาห่าน แป้งเค้กตาบัวแดง ยีสต์ สารเสริมยีสต์ ks505 แล้วก็เกลือป่น น้ำตาลทรายค่ะ วิธีทำของแห้งค่ะ เราก็เอาแป้งตาห่าน แล้วก็แป้งตาบัวแดง เอาไปร่อนก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเอาน้ำตาลทรายใส่ไว้ตรงกลางค่ะ แล้วก็ยีสต์กับสารเสริมจะเอาไว้ฝั่งขวา เกลือเราก็จะไว้ฝั่งซ้าย เพราะว่ายีสต์กับสารเสริมเนี่ยจะอยู่รวมกับเกลือไม่ได้นะคะ มันจะทำให้ยีสต์ตายค่ะ แล้วเราก็มาทำในส่วนของของเหลวค่ะ ของเหลวก็จะมีไข่ไก่ มีน้ำ มีกลิ่นวานิลาหรือกลิ่นนมเนยค่ะ เราก็เอามาผสมกันไว้ก่อน แล้วเราก็มาดูในส่วนของไขมันนะคะ ก็คือเนยขาวค่ะ เราก็ชั่งเอาไว้ก่อนนะคะ ตามปริมาณที่เราใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ เตรียมส่วนผสมของแป้งครบแล้วนะคะ เราก็จะเอาของแห้งไปคลุกเคล้ากันก่อน เสร็จแล้วก็ใส่ของเหลวก็คือไข่ แล้วก็น้ำ แล้วก็กลิ่นนมเนยลงไปนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ถ้าเราไม่มีเครื่องผสมอาหารแบบนี้ เราก็ต้องใช้นวดมือเอานะคะ เราก็ต้องนวดไป แล้วก็สังเกตว่าส่วนผสมทุกอย่างเป็นเนื้อเดียวกันดีแล้ว เราก็จะเติมในส่วนของไขมันค่ะ ไขมันก็คือเนยนะคะ นี่ค่ะ สังเกตจากเนื้อแป้งนะคะ เริ่มเนียนแล้วเข้ากันดีแล้วก็เติมเนยลงไปเลยค่ะ แล้วก็นวดต่ออีก สักพักใหญ่อะค่ะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ วิธีที่เราจะสังเกตว่าแป้งใช้ได้หรือยัง เราก็จะหยิบแป้งขึ้นมาก้อนเล็กๆนะคะ แล้วก็เอามาดึง ดึงให้เป็นบางๆ แล้วถ้าแป้งไม่ขาดก็ใช้ได้ค่ะ
พอใช้ได้แล้วเราก็เอาขึ้นมาจากเครื่องนวดนะคะ
เอากระมังครอบไว้ 5 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงค่ะ พอครบเวลาแล้วเราก็เปิดออกมาเราก็จะได้แป้งเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ
เราก็จะเอามาตัดแบ่งนะคะ เป็นก้อนก้อนละ 20 กรัมค่ะ
แล้วเราก็มาคลึงให้เป็นก้อนกลมๆ ตั้งเรียงกันไว้ค่ะ ส่วนผสมของแป้งที่เราทำทั้งหมดในวันนี้เราจะทำ3ไส้นะคะ
เราก็แบ่งแป้งออกมา1ส่วนเพื่อมาทำโดนัทหน้าช็อกโกแลตค่ะ วิธีทำแป้งโดนัทให้เป็นรูเราก็เอานิ้วจิ้มลงไปตรงกลางก้อนแป้งนะคะ แล้วก็เอานิ้วชี้อีกมือหนึ่งใส่ลงไปในวง แล้วก็ปั่นปั่นปั่นค่ะ แล้วเราก็เอาไปเรียงใส่ไว้ในถาดที่ทาด้วยเนยขาวไว้แล้วค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะหมักแป้งไว้ในตู้อบไอน้ำค่ะ เราเอาหม้อตั้งน้ำให้เดือดแล้วมาใส่ไว้ชั้นล่างสุดนะคะ เอาแป้งเรียงไว้ตรงชั้นด้านบน รอให้แป้งขึ้นเป็น2เท่าของตอนที่เราใส่เข้าไปก็ใช้ได้ค่ะ แป้งขึ้นมาเป็น2เท่าแล้วเราก็เอาออกมาทอดนะคะ เราจะใช้เนยขาวเป็นตัวทอดและเราก็จะใช้ไฟอ่อนนะคะ ระหว่างที่ทอดเราก็ต้องใช้ตะเกียบแหย่เข้าไปในรูแล้วก็หมุนหมุนหมุนเพื่อจะให้โดนัทเขามีรูอยู่ ถ้าเราไม่หมุนเวลาที่แป้งเขาขยายตัวเขาก็จะติดกัน ก็จะไม่มีรูค่ะ ระหว่างที่ทอดเราก็ต้องคอยกลับข้างนะคะ พอเขาเหลืองดีแล้วเราก็ตักขึ้นมาใส่ตะแกรงเพื่อระบายความร้อนค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้ช็อกโกแลต compound เอาไปตุ๋นด้วยไอน้ำนะคะ เราจะใช้ไอน้ำทำให้ช็อกโกแลตละลายนะคะ นี่ค่ะ พอช็อกโกแลตละลายดีแล้วเราก็จะมาเอาโดนัทที่เราทอดเอาไว้ เอามาชุบแค่ครึ่งเดียวนะคะ นี่ค่ะ ชุบแค่ตรงด้านหน้าแล้วก็เอาไปเรียงไว้
แล้วเราก็เอาเกล็ดน้ำตาลสีต่างๆมาโรยข้างหน้านะคะ
นี่ค่ะ เราก็
ช่วยกันทำ เพราะว่าตอนนี้เรามาเรียนกันอยู่ค่ะ
เราก็เลยทำคลิปขึ้นมาเพื่อเอาไว้ทบทวนและเผื่อเพื่อนๆที่สนใจอยากจะทำค่ะ
และ
ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ และฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องยาย่าศิลาด้วยค่ะ ถ้าใครทำแล้วมีปัญหาติดขัดอะไรก็เขียนมาใต้คลิปได้นะคะ หรือใครมีคำแนะนำก็เขียนมาได้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ